สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางความฝันของแม่น้องณดานะคะ เพิ่นฝันฝันจำได้นะคะผีภูมิมาบอกเลขสองตัวหางเดียวนะคะ เพิ่นบอกว่าเลขจะออกตัวนี้ตัวนี้นะคะ เลขสองตัวหางเดียวตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
เบิ้งนะครับ
เอ่อ
เบิ้งเบื้องหลังการถ่ายทำครับ
การถ่ายทำเด้
สาเหตุที่
เฮ็ดง่ายๆครับอ่า
บ่ง่ายหรอก
เฮ็ดง่าย
สาเหตุที่เป็นแบบนี้ เพราะว่า มีกล้องอยู่กล้องหนึ่งลุงเฮงเพิ่นไลฟ์สด
อืม อืม
แต่ว่านนทิยาบ่ได้ไล่น้องเอ่อแม่น้องระดาก็บ่ได้ไล่นะคะ ก็เลยมีการ <laughs> ขึ้นกันแบบหัวเราะแบบนี้ล่ะ
ก็คือถึงเลยพี่น้อง อืม
ๆเอา
วันนั้นว่าสิคอยบ่ฮักบ่ฮักอืม
เพิ่นว่ามึงข่อยบ่ฮักเพิ่นเพิ่
ฮะ
อืม
นมาแตะไกลบ่ได้ค่าน้ำมันบ่ได้ค่ากับข้าวเพิ่นก็เลยขอไลฟ์สดก่อนหมู่ช่วงที่กินข้าวนั่นก็ได้สัมภาษณ์แม่น้องระดาไปนำว่าเอ่อผีภูมิเพิ่นมาบอกเลขตัวใดลุงเฮงมันก็เลยไลฟ์สด ไล่ไปไล่มาแล้วเป็นชั่วโมงแล้วเพิ่นบ่ลงจักเที่ยนนทิยาก็เลยขออนุญาตตั้งกล้องนำก็เลยทั้งตั้งกล้อง เอ่อสัมภาษณ์เป็นคลิปทั้งไลฟ์สดไปนำกัน
บุญนาบุญนา พ่อเฮงยังหนุ่มอยู่เลยเนาะลำแม่ลำไยพุ่นนะ
บัด <coughs> บัดที่
พ่อเฮงเราอารมณ์ดีนนทิยาก็ใจดี นะคุณว่า
<laughs> โอ้
อ่ะ
สวัสดีแล้ว
บัดที่นี่เอากระชับกระชับด้วยเฮาเพราะว่าจะให้เป็นคลิปบัดที่นี่เนาะ
อืม อืม
อ่า อ่าถามบัดนี้
อืม
อ่ะอ่ะนนทิยาจัด
แม่น้องระดา หมู่บ้านนี่ได้ยินข่าวว่าไปไสมาหมู่บ้านคือเมื่อก่อนก็
เมื่อวานนี่ไปเป่าพี่น้องไปรักษาอันเขาจะเขาเรียกว่าหยังก็รักษาอันรักษาอันพื้นบ้านเฮาหมอพื้นบ้าน
พื้นบ้านรักษาหลายๆอย่าง
แม่นแม่นรักเอาเอาเฮาเอาควบคู่กันทั้งหมอปัจจุบันเนาะทั้งหมอปัจจุบันแล้วก็หมอพื้นบ้านนำ
อืม
ถ้าหน้าตอนนี้ถ้าหายนะพี่น้องสิบ่รู้น้ำหายน้ำหย่อนหยังเด้
เพราะ
อืม
คือเอาทุกทางเฮาเอาทั้งสมุนไพรทั้งนั้นนี่เฮาก็กินได้หลายอย่าง
ว่ามันหลายอย่างเอ่อ เอ่อใบมะละกอกระต้มแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นเราก็ก็กินต้มกินไหมพี่น้อง
ยิ่งได้ยินข่าวว่าพระเอกหนังตายด้วยโรคมะเร็งยิ่งย่านคักบัน
วาย คิดแล้วพี่น้องไอ้นอนก็บ่รับพุ่นละ
อืม
แม่มึงนาลูกพี่น้องลูกคอยเออ
<laughs> เพิ่นก็หน้าตาหล่อๆอยู่เนาะอายุสามแปดสามเก้านึงเพิ่นก็ไปแม่ไอ้คุณออมแม่
แม่นแม่นจ้ะ แม่นแม่น จ้ะ
โอ้ยเนาะ
เฮาก็กินรสแล้วกินหยังก็ได้หายย้อนหยังก็ยาถอว่าจะหายเนาะ
อืมแม่นจ้ะ วันนี้ก็เลยไปอันไปเป่าน้ำปูเมื่อวานก็เลยพากันขี่รถไปกับลูกขี่รถมอเตอร์ไซค์นะจ้ะไปใกล้ๆนี่แหละ
อืม
ไปแล้วก็เลยไปเป่าน้ำเพิ่น ก็ไปเป่าแล้วเพิ่นก็มีมีมีน้ำเพิ่นเพิ่นเป่าแล้วเพิ่นก็มันมีน้ำเปล่าไหมเพิ่นก็เพิ่นก็มีคาถาหยังของเพิ่นแหละ
จ้า
เพิ่นเพิ่นเอามาจุ่ม
จ้า
อ่า
ชิดบ่หรือจังใดโอ้เพิ่นให้กิน
เพิ่นให้กิน แม่นกินเข้าไปกินปุ๊บปะนี่แม่ได้กลับมามานั่งเล่นน้ำหมูอยู่หันอยู่เน่นหน้าร้านค้านะ
โอ้เพิ่นมั่นยากิน อืม
จ้า
ไปนั่งเล่นนั่งไปทำงานอยากขอโทษแล้วพี่น้องอยากขี่อยากหักไหมคืออยากหักออกไหม
อื
ก็เลยเขาเป็นยัง
อ๋อเพราะเพราะ
ม
วะเป็นยังวะ
ว่าเรากินยาเข้าไปแล้วไล่
มันบ่เป็นยาเป็นน้ำน้ำเปล่า
อ๋อ
เป็นน้ำน้ำน้ำที่เพิ่นมั่นให้เป็นยานะ
แม่นแม่นเพิ่นเพิ่นก็มีคาถายังเพิ่นแหละเพิ่
อืม
อ่า
นเป่าเขาแล้วแล้วเพิ่นก็มันที่มันเหลือจากเป่าเพิ่นให้ข่อยกิน
อ่าอ่า
ข่อยกินแล้วข่อยกลับมาข่อยจะขี่อยากหักข่อยเลยเข้าบ้านนอน
จ้า
เขาไปก็โอ้ยก็ก็ทั้งกินยาทั้งทั้งกินยาพื้นบ้านทั้งกินยาหมอเนาะ มันก็รับเลยไปนอนก็นอนรับเลยแล้ว
นอนจักโมง
โอ้ยบ่แม่นทุ่มนึงก็หลับเลยบ่จ้ะ
รับทุ่มหนึ่งไปตื่นตีได้บัดนี้
ตื่นที่สองกว่าๆฝันและสะดุ้งตื่น
อื
อ๋อนอนยาวเลย
ม
นอนยาวเลยไหมจ๊ะ
แสดงว่าข้าวเย็นบ่กินตินี่
กินหน่อยหนึ่งซูนให้พ่อบ้านห้องกากากแต่พ่อบ้านจะกินข้าว คือเจะคล้าของเวียนหัวอยากห่างยังก็เลยฟอกกินข้าวไหมพี่น้องกินกินข้าวมันมี
อืม อืม
อืม
แห้งเจ้าของเลยนอนบัดนี้
นอน
ไปกินยานอน พอนอนแล้ววันนี้ พอนอนแล้วฝันพี่น้องเอ้ยมันเป็นอันนี้ความฝันเนาะเว้าสู่กันฟังฝัน ฝันว่าอัน ฝันอ่ะตอนไปในความฝัน ไปไปเป่านี่แหละเพิ่นเลยห้ามเสลียงขึ้นมาจากมันเป็นทงนา
จ้า
แต่ว่าข่อยบ่รู้ว่าอยู่หันมันมีหยังเขาบ่รู้นะแต่มันเป็นทงนามันลงไปมันเป็นทงนาเลย ยังลุงเฮง อ๋อปิดเลยลุงเฮงปิดเลยจ้ะ เสียงดังเสียงก็เปิดกระตุกวันนี้มันเป็นทงนา คือภาพไปที่แนมเห็นไปเลยเขาแนมเห็นเลย บอกเพิ่นห้ามกันมาแต่ขึ้นมาแต่ทงนานั่น ที่คอยไปเป่ามาน่ะ
อืม หาม หาม
ห้ามห้ามน่ะสี่คนสี่คนห้าม
อีกคนหนึ่ง
เป็นเสลียงเป็นเสลียงใหม่ที่พี่น้องบ่บ่แม่นว่าเป็นเงินเป็นหยังไงเป็นเสลียงใหม่เฮานี่
จะเรียกไม้ไผ่เฮาคือตาแค่
แม่นแม่นเป็น
เพิ่นนุ่งเสื้อ
น้อยเนี่ย
แม่นแม่น
บ่
บ่บ่ใส่เสื้อสักคน
มีแต่ผู้ชาย
แม่นแล้วก็นงนงจงกระเบน
ตรงกระเบน
บ่แม่นสีแดงจงจงกระเบนนี่เป็นสีเลือดหมูสีดำๆคือเลือดสีสีน้ำตาลน่ะแม่
สีค่ำๆอืม
อาๆอา
น้ำตาลออกดำๆอ่ะนะแม่จ๊ะ
อืม
วันนี้น้ำคำว่าเฮาก็เรียกน้ำตาลแก่ซะเนาะน้ำตาลอันนี้
เอ่อประมาณนั้น
คนที่นั่งเพิ่นแต่งตัวแบบใดคนที่นั่งอยู่
บัดนี้คนที่นั่งข้างบนนี่ ใส่คือกัน แต่ว่า
อืม
ใส่จงกระเบนคือกัน
ต่าง แม่นต่างแต่เพิ่นบ่ต่างแต่เพิ่นมีอันมีหยังก็มีสอยหยังนี่
มีมีใส่สมาน
เออเออซอย
อ๋อ
ไขว้อยู่จังซี่เห็นบ่
อ่ะแม่นต่างแต่หมู่ต่างแต่ตรงนั้น
ไขว้ ซ้ายขวา
เพิ่นเป็นเจ้าเมืองที่ซั่นน่ะ
สิบ่รู้คือกันว่าเป็นหยังไหมจ๊ะ
เป็นผีภูมิอยู่หั้นเนาะนี่เนาะ
แล้วก็พากันเลาะเลาะเลาะมาตามถนนใหญ่ในความฝันเห็นหมดเลยเด้
เพิ่นอยู่อีกภพหนึ่ง อา
นี่คือเขาไปนำเพิ่นในความฝันน่ะนะ
อืม
อาๆ
เพิ่นเห็นในเขาเห็นบ่ก็บ่รู้เลยจ้ะมาหอดมาหอดอ่ะเพิ่นก็มาหอดบ่เพิ่นมาหยุดบ่งันบนหัวหัวที่เพิ่นค่อยนอนข้างล่างเนาะนอนอยู่ข้างล่าง
เพิ่นเข้ามาซอยเรือนยายแดงนี่บ่
อืม
แม่นนี่จ้ะเพิ่นก็พาเฮือนยามามามาป้งบนข่อยนอนหัวหัวนอนไปเลย
อืม มองหน้าต่างอะ
แม่น
มาวางมาวางเสลียงลงหั่น
เธอได้เปิดหน้าต่างนอนบ่
แม่นจ้ะ
แม่น้องระดาได้เปิดหน้าต่างนอนบ่
บ่บ่บ่ได้เปิดหน้าต่าง
บ่ได้เปิด
อา
ก็นอนบัดนี้เพิ่นก็เลยเว้ากันเว้ากันหลายอย่างแล้วเขาก็จำบ่ได้เพิ่นเว้าหยังกันนะเพิ่นมีแต่เพิ่นได้ยินแต่เพิ่นว่า มึงบอกอีหน่อยนี่อีหน่อยนี่นี่นี่หูนี่นี่เฮาอยู่ในหัวนอนมันได้ยินเบิดเขาเว้าหยังน่ะมันได้ยินเบิดเราอะ
อื
อืม
เว้าโลดสู้จะบอกบอกบอกไปโลดสู้ได้หยังบอกมัน
ม
เพิ่นว่าแน่นผู้ผู้ที่อยู่ในเทิงเสลียงเว้าอะ
อืม จ้า
อืม
พอพอวางลงเขาเจ้าก็ยืนพากันยืนอยู่นะยืนกันนะ แล้วผู้ที่นั่งข้างบนแล้วเอิ้นใส่คอย อีหน่อยน่ะนะมึงกูรู้มึงมึงได้ยินทุกกูเว้าเราอะ
อืม
อืม
มึงฟังเอาเด้อเราอะ กูสิบอกเลขมึงเพิ่นว่าจังซี่
อืม
คือคือข่อยเป็นคนที่อธิษฐานตลอดคือเวลาสิเป็นผีเป็นเทวดาหยังก็สร้างเวลามาหาข่อยหรือจะให้ข่อยเห็นหยังให้ กรุณาบอกเลขข่อยเป็นโตอย่ามาให้ข่อยแปลข่อยสิบอกนี่ตลอดเลยเพราะว่าข่อยเป็นคนโง่เป็นคนอันนี้เป็นคนตีเลขบ่เป็นข่อยว่า
อ่าเพราะว่าบอกเพิ่นแล้วอืม
ให้เป็นโต
อืม
ให้เป็นโตโลดถือกระถือบ่ถือกระยามันแม่นข่อยสิอธิษฐานอย่างนี้ตลอด
เลย อธิษฐานแต่แบบนี้
เพิ่นก็ว่านี่สู้บอกมันโดดอีนี่มันฮู้จักคนหลายเพิ่นว่าข่อยก็สะดุ้งตรงว่ามันฮู้จักคนหลาย
บ่หลายในเจ้าของช่องเนาะ
อืม
เออมันฮู้จักคนหลายอยู่ได้หยังบอกมันนี่
<chuckles> อืม
แต่โทษนะพี่น้องเพิ่นเว้าบ่ม่วนเด้เพิ่นสิเว้ากูมึงเลย
อืม
วันนี้คอยกันในความฝันกันนอนในความฝันกันยังนอนฟังก็จะเว้ากันนะคือคือเจ้าของบ่ได้บ่ได้รับเด้ลงลงเฮงในความฝัน
คือจังเป็นจริงนี่ติ
ในหลับในในฝันนี่ครึ่งหลับครึ่งตื่น
คือเครื่องรับเครื่องตื่นคือเฮาได้ยินเห็นภาพเห็นในตาของหูเฮาได้ยินหมดเลย
อื
เพิ่นเลยว่าบอกมาเลยนี่เลขสิออกสามแปดเด้อถ้ามันถ้ามันออกตัวนี้กูสิมาบอกว่าว่าซุมกูสิอยากได้หยังซุมกูสิมาบอกมึง
อืม
ก็สะดุ้งตื่นมาเฮงก็ซ้ำนั่นว่ามันบ่แม่นสิเว้าหลายเด้บอกแค่ตัวเลขแล้วก็ไปเลยแหม
อืม
เลขจะออกสามแปดเด้อ
แล้วเขียนก่อน
แม่นจ้ะ
เขียนใส่สมุดตัวนี้นำก่อน
เพิ่นบอกว่าว่าบนหรือล่าง
บ่ได้บอกบนหรือล่างเพิ่นบอกแค่ว่าออกเลขออกสามแปดเด้อเพิ่นว่า
อืม
ข่อยก็เลยว่าโหสะดุ้งตื่นมาความความอัน เขาเรียกอีหยังนะพี่น้องความอัน ความนี่ที่เจ้าของเป็นอัน อยากรู้อยากเห็นนะตื่นมายังยังไปแงะเบิ่งหน้าต่างเลยพี่น้องเอามือเอามือนี่จิ้มหน้าต่างว่า
เนี่ยน่ะตั้ง ว่าเพิ่นอยู่หันบ่
ว่าเพิ่นอยู่หันบ่ยังอยู่บ่ผู้ใด
อืม สิไปคอยเงียบๆเอาเบิ่ง
แม่นเขาว่าไปจะเอกันก็จะสิเฮ็ดจังได๋สภาพเด้อ
ถ้าบ่ย่านหน้าเต็มหน้าต่างคือแม่นาคเลยบ่
จักตอนนั้นก็บ่รู้ได้จ้ะสิเฮ็ดจังไดแต่ว่าหน้าตอนนั้นความมึนน่ะความที่อยากรู้อยากเห็น
บ่ สุดยอดอีหลี อ
อืม
เจ้าของว่าเจ้าของจำได้คักเลยว่า
ืม เพิ่นบอกแต่ว่าเลขจะออกสามแปด
มันสิออกสามแปดเด้อถ้ามันออกตัวนี้ซุมกูสิมาหามึงซุมกูสิบอกว่าซุมกูจะได้หยังบอกมึงบ่จักคนหลาย
แต่ว่าบ้านเลขที่หลังนี้คือบ้านเลขที่หกเก้าหมู่สามเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
เพิ่นมานี่
มื้อนี้พ่อเฮงคือรอแท้น้อเพิ่นว่ามื้อนี้
เพิ่นมานี่แล้วเพิ่นก็กลับเลยแม่นบ่
แม่นจ้ะคือเพิ่นบอกเลขแหละเพิ่นบอกว่าถ้ามันออกตัวนี้ซุมกูสิมาบอกมึงว่าซุมกูสิเอาหยัง แล้วก็หูเมือปั๊บเลยไหม
อยากได้หยังเพิ่นสิบอกทีหลัง
ข้อยก็มาจับเบิ่งโทรศัพท์เบิ่งว่าโอ้ยตีสองกว่า
ให้เลขออกตัวนี้จังสิมาบอกว่าอยากได้หยัง
แม่นแม่นุนุก็เลยจับโทรศัพท์เบิ่งว่าโอ้ยตีสองกว่า
ก็ก็สิบ่คือกันกับเอ่อปู่ย่าอยู่หนองน้ำบ่เลขออกแล้วเพิ่นจังมาบอกเด้เนาะว่าเพิ่นอยากได้บ้านเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
เพิ่นมีแต่บอกว่าเลขจะออกหกเจ็ดเนาะตอนนั้นเนาะ
อืม แม่น มากมากได้เลยครูเดียวพี่น้องเอ้ยข่อยมากมากบ่แม่นว่าสิเด็กหลายครู
ความเป็นจริงเพิ่นบอกสามแปดเด้อค่ะแต่ว่าหกเก้านี่เป็นเลขบ้านนะคะบ้านหลังนี้คือบ้านเลขที่หกเก้าทับสามนะคะ
หกเก้าทับสามเนี่ยบ่
ทับสาม
ความเป็นจริงเพิ่นมาบอกเด้อผีภูมิเพิ่นมาบอกว่าเลขจะออกสามแปดถ้าเลขออกตัวนี้เพิ่นจะมาบอกที่หลังว่าเพิ่นต้องการหยังนะคะบ่รู้ว่าเพิ่นอยากได้บ้านหรืออยากได้รถเฮาก็บ่รู้นะคะ ต้องรอให้เลขออกก่อนเพิ่นเพิ่นบ่บอกได้บอกว่าบนหรือล่างเนี่ย
ไปตลาดมา บ่บอกเลยจ้ะบนหรือหลังอิหยังคำว่าห่วย
เธอก็บ่ถาม
ไว้ในความฝันเนาะคำเป็นเรื่องจริงก็สิ
ข้าตาย้าน
บ่ได้ย้านเด้จ้ะเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดได้ย้าน แต่ก็รู้ว่าเพิ่นบ่แม่นบ่แม่นฮักบ่บ่บ่ได้เป็นคนคือเฮา
อื
อืม
ก็คิดดูว่าเพิ่นไปแล้วกูเมือมานี่ยังไปจิ้มมานะยังไปจิ้มหน้าต่างนะ
ม
เปิดออกมาว่าพ่อบ่ยังอยู่บ่ผู้ใด
ว่าเขาเจ้าอยู่บ่ฝันสมจริงแมันบ่
แม่นจ้ะ แม่นข่อยบ่ข่อยแล้วรับตื่นๆข่อยมา
อืมเครื่องรับเครื่อง
ข่อยก็มาแง่เบิ่งบ่เห็นหยังข่อยก็ปิดหน้าต่าง
เครื่องรับเครื่องตื่นว่าเพิ่นอยู่บ่เลยมาแย้มหน้าต่างเบิ่งแต่ว่าความเป็นจริงตอนนอนน่ะปิดหน้าต่าง
แม่นแม่นจ้ะ แม่น
แต่ว่าในฝันคล้ายๆว่าเห็นเขาเจ้าหมดเลยคล้ายๆหน้าต่างเปิดน่ะบ่อืม
แม่นแม่นจ้ะ บัดนี้พ่อพ่อตื่นเช้ามาอันนี้เรื่องจริงกันพี่น้องอันนี้เรื่องจริงเด้อพ่อตื่นเช้ามาข่อยก็ไปเป่าไปเป่าปกติคือ คือ
ไป
อืม
ข่อยต้องไป
หาปู่
ไป
ไปหาไปหาอัน
อีก
ไปเป่า
ปูปูที่เป่านี่
เอ่อน้ำหมอ
แม่นไปเป่าน้ำหมอบัดนี้คำแรกที่หมอทัก
อืม
อันนอนรับฟันดีโบราณเราจะเอิ้นข่อยแป้งเนาะแป้งนอนรับพอดีโบราณเมื่อคืนมีคนไปหาหมอแล้วก็วางใช่ไหมข่อยก็สะดุ้งฮึแต่บ่ปากให้เราเป่าเรายังแล้วไหมเป่า
อืม อืม
อา
ยังแล้วแล้วข่อยก็เลยว่าปูข่อยฟันอยู่ดิ
อืม
ฟันเราก็เจ้าห้ามเสลียงมันเด็ดดีตอนที่เราสี่แล้วยังสี่วะนี่
อืม
อืม
ข้างข้างล่างนี่บ่มีบ่ ข้างล่างก็จังสี่ข้างล่างนี่ภูมิคุ้มข้างล่างนี่ดีเด้ระวังสี่
อืมภูมิแสดงว่าผีภูมิอยู่หันเพิ่นมาบอกนำมาบอกฮอดบ้าน
แม่น อ่า อ่าแม่นไอ้ปวดแข้งปวดขานะแม่เพิ่นมา
อ๋อ
เงาเลขตัวนี้ไปบอกคนนะมันฮู้จักคนหลายเพิ่นว่าจังซี่นะอันนี้ก็บ่ฮู้เพิ่นมาหลอกหรือมันหยังก็บ่รู้จักเนาะเอาก็อันนี้ก็
อืม โอ้ยอย่าหลอกต่อเอฟ
เออพี่น้อง
ซี กับกระเป๋าบางบางบางเบาแล้ว
อืม เห็นแล้วลุง
ให้งวด
บาง
เฮงหมดนะ
นี้เข้าได้เถอะ
บางสอง
ล่างอย่างเดียวครับแปดดับบนเพิ่นว่า
บ่เข้าสองงวดแล้วเนาะ
อืม
บ่บ่ได้บ่ได้ถือเลขสองงวดแล้วเนาะเลขแม่น้องอดางวดนี้ก็ให้ให้เข้าแน่เนาะ
แม่นแม่นไปถือซองงวดได้เฮา ให้เขาเด้อว่านะ
จะได้มีเงิน
มักบ่
แม่นภูมิกันนะ
รักษาเนาะ
นนทิยามักบ่
มักแล้วเลขหางเดียวเนาะผู้ใดสิมัก
เนาะ
อืม
เลขหลายหางเนาะ
แม่นแม่นเขาว่าเฮาซื้อยี่สิบสามสิบกันเนาะมันก็บ่บ่เปลืองหลายเด้พี่น้อง
บ่ได้เงินหลายปานนั้นแหม แม่น มัน
อืม
คือว่าล่ะเนาะออกบ่ออกเราก็บ่ได้
อืม
ลงทุนหลายเพราะเลขหางเดียวเนาะ
แม่นแม่นแต่พูดถึงเฮาลงทุนเฮาบ่ต้องลงทุนหลาย
อันนี้ถ่ายเบื้องหลังการถ่ายทำเหรอคะคุณลุง
ใช่ครับ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเด้อมื้อนี้
มีทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ให้เห็นการทำงานของทีมงานเรา
อ้าวสรุปเด้อพี่น้องแม่น้องระดาฟันหางเดียวฟันว่าผีผู้มาบอกนะคะสามแปดนะคะบอกหางเดียวเพิ่นบอกว่าเลขจะออกสามแปดถ้าเลขออกตัวนี้เพิ่นจะมาบอกว่าเพิ่นต้องการหยังนะคะแต่ว่าบ้านเลขที่หลังนี้คือบ้านเลขที่หกเก้าหมู่สามนะคะ นะคะพี่น้องพิจารณาเด้อค่ะเพิ่นบอกหางเดียวโคโลสามแปดเลขจะออกตัวนี้เพิ่นมานำกันหาคนนะคะมาทั้ง
อันเดียวขอรู้แล้วพี่น้อง อ่ะ มากันรวมกันหาคน
มาทั้งเจ้าเมืองมาทั้งเอ่อ
เออ
อิหยัง
คนหามตะเลียง
หาเรื่อง
เขาเอิ้นหยัง
คนหามเสลียง
เขาเอิ้นหยัง
เออ
อามาตย์บ่
บ่ก็เอิ้นนั่น
หนูก็เอิ้นบ่ถูก
คนใช้เพิ่นนั่นละ
อืม
มา
ผู้รับใช้นั่นละ
มาหาคนก็บ่รู้ว่าจะเป็นห้าสามแปดบ่พ่อแม่พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะความเป็นจริงเพิ่นบอกหางเดียวเพิ่นบอกว่าเลขจะออกตัวนี้คือสามแปดบ่บอกว่าออกบนหรือออกล่างเพิ่นบอกว่าให้เลขออกก่อนเพิ่นจะมาบอกที่หลังว่าเพิ่นต้องการหยังพ่อแม่พี่น้องเอฟ
อืม เออต้องการยัง
ซี พิจารณาเด้อค่ะเลขหางเดียวนะคะแต่ว่าหกเก้านี่เป็นบ้านหลังนี้บ้านเลขที่หกเก้าหมู่สามนะคะ ชัดเจนไปลุง
อ่าพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคันพ่อใหญ่เฮงนี่พ่อใหญ่เฮงฟาดตัวเดียวที่สามแปดคอหลอด